Temos uma profissão por aqui.
อิงฟ้าชาล็อตสร้างปรากฏการณ์รักล้นฮอลล์บุกแฟนมีตบราซิลสุดอบอุ่น เธอเดินไปกอดทุกคนเลย เธอกลายเป็นคนบราซิลไปครึ่งตัวแล้วนะ กลับมาอีกเร็วๆนะ จะได้มีแฟนๆ ได้พบกับพวกคุณมากกว่านี้ มันแทบจะเหมือนกับว่าพวกเธอเป็นแฟนกันจริงๆ หรืออะไรบ้าๆแบบนั้นแหละ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กันก่อนเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว อยากให้แอดพาไปส่องคอมเมนต์ โมเมนต์ไหนของอิงฟ้าและชาล็อต ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ความรักไม่มีพรมแดนจริงๆ เมื่อสองศิลปินสาวขวัญใจแฟนคลับทั่วโลก EngfaWaraha และ CharlotteAustin สร้างโมเมนต์สุดซึ้งในการจัดแฟนมีตครั้งแรกในบราซิล ภายใต้แคมเปญสุดยิ่งใหญ่ EnglotBrazilMexicoTour สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นท่ามกลางพลังแห่งความรักจากแฟนคลับแดนลาตินอเมริกา ที่แห่มารอต้อนรับกันจนแน่นฮอลล์ แฮชแท็ก First Fan Meet Englot in Brazil ติดเทรนด์ทันทีบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้ามหาชน หรืออิงล็อตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม บนเวทีเต็มไปด้วยความประทับใจทั้งเสียงกรี๊ดทั้งน้ำตา ทั้งธงชาติไทยบราซิลโบกสะบัด พร้อมพลังรักที่พุ่งชนหัวใจแบบไม่ต้องใช้ล่าม งานนี้ไม่ใช่แค่อิงฟ้ากับชาล็อตที่ยิ้มไม่หุบ แต่แฟนคลับชาวบราซิลเองก็อินไม่แพ้กัน ถึงขั้นมีบางคนร้องไห้ที่ได้เจอพวกเขาทั้งสองคน และแน่นอนว่าปรากฏการณ์รักล้นฮอครั้งนี้ก็ไม่พ้นมือแฟนๆชาวบราซิลที่จะพากันแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะบน TikTok Instagram หรือ YouTube ต่างก็พากันคอมเมนต์แบบหัวใจไฟลุก น้ำตาแตก เสียงตอบรับอบอวลไปด้วยความรัก ความปลื้ม และน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง อยากรู้ว่าแฟนบราซิลพูดถึงอิงฟ้าชาล็อตยังไงกันบ้าง ตามไปส่องคอมเมนต์เด็ดๆจากโซเชียลแดนละตินกันเลยค่ะ มาที่คอมเมนต์แรกนะคะว้าว ออกมาดีมากเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แล้วฉันไม่ได้ไปอ่ะ แง่ คอมเมนต์นี้น่าจะเสียใจมากที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ออกมาดีมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันว่าขาดอะไรบางอย่างในส่วนที่ให้เกียรติสองสาว แต่รวมๆก็ออกมาดี คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ชอบวิธีที่เขาโชว์ประเทศของพวกเธอมาก จนฉันยังอยากไปเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โห ขนลุกไปหมด perfect เลย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ โอ้ย สวยงามมากๆเลย ขอแสดงความยินดีกับแฟนดอมด้วย
เรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุม Day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เธอเดินไปกอดทุกคนเลย เธอกลายเป็นคนบราซิลไปครึ่งตัวแล้วนะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ โอ้ยน้ำตาจะไหลเลย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อิงฟ้าคือคนพิเศษจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จะไม่ให้รักอิงฟ้าได้ยังไงล่ะคะ และคอมเมนต์ต่อไปนะคะ น่ารักสุดๆ อิงฟ้าคือความภาคภูมิใจของพวกเรา ขอบคุณที่รักในตัวอิงฟ้านะคะ แอดขอบคุณแทนทุกคนนะคะ ขอบคุณชาวบราซิลนะคะ ที่รักในตัวอิงฟ้านะคะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ครั้งหน้าช่วยประกาศล่วงหน้าหน่อยนะคะ มีแฟนๆหลายคนที่ไม่ได้ไปเพราะเวลาน้อยเกินไป ถ้าประกาศเหมือนที่ยุโรป รับรองเลยว่าคนจะเยอะมากแน่นอน พวกเรารักมากและเต็มใจจะไปร่วมอยู่แล้ว แค่ต้องการเวลาเตรียมตัวค่ะ น่าเสียดายแทนคนที่ไม่ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แอดคิดว่าทุกคนใจดีและรักอิงล็อตขนาดนี้ อนาคตน่าจะมีแฟนมีตติ้งอีกแน่นอนค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พวกเราจะอยู่ตรงนี้เสมอ พร้อมอ้าแขนและเปิดใจรอต้อนรับพวกคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ กลับมาเร็วๆนะ คิดถึงแล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ กลับมาอีกเร็วๆนะ จะได้มีแฟนๆ ได้พบกับพวกคุณมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จบแล้วเหรอเนี่ย สงสัยคอมเมนต์นี้อยากจะให้มีงานแฟนมิตยาวขึ้นกว่านี้อีกนะคะเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หวังว่าวันหนึ่งพวกเธอจะกลับมาอีกนะ คอมเมนต์นี้อ่านแล้วรู้สึกซึ้งเลยค่ะ เป็นการรอคอยของแฟนคลับเลยนะคะ หวังว่าให้ทั้งสองคนได้กลับไปอีกครั้งค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อิงฟ้าเหมือนเทพธิดากรีกผู้เลอค่า และคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ในที่สุดรอมาเป็นร้อยปี แล้วเธอก็ได้ยินสักที คอมเมนต์นี้รออิงล็อตมาถึงร้อยปีเลยเหรอคะเนี่ย แอดแอบขำเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เธอไม่เข้าใจหรอกว่าฉันคลั่งการที่สองคนนี้ประสานนิ้วมือกันทุกครั้งแค่ไหน คอมเมนต์ต่อไปนะคะ มันแทบจะเหมือนกับว่าพวกเธอเป็นแฟนกันจริงๆอะ หรืออะไรบ้าๆแบบนั้นแหละ
Rica.
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆชาวบราซิลนะคะ หลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วบอกเลยว่าแต่ละคอมเมนต์คือกำลังใจที่แท้จริง คือพลังงานบวกที่ทำให้เรายิ้มหัวใจเต้นแรง และเชื่อว่าในคำว่าเคมีมันได้ แบบไม่ต้องมีคำอธิบาย มันไม่ใช่แค่งานแฟนมีต แต่มันคือโมเมนต์ที่กลายเป็นความทรงจำและอยู่ในใจเราตลอดไป
อีอี
ขอบคุณทุกความรู้สึกที่มอบให้กัน ไม่ว่าจะผ่านจอหรือผ่านเสียงหัวใจ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ช่วยบอกแอดหน่อยค่ะว่าอยากเห็นอิงล็อตไปจัดงานแฟนมีตที่ไหนอีก หรืออยากให้แอดไปส่องคอมเมนต์โมเมนต์ไหนของอิงล็อตก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
การเรียนรู้กันจนกลายเป็นโลกทั้งรักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one นึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่